บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับผมนะครับวันนี้พามาเอาแบตเตอรี่ใส่ตู้แบตเตอรี่นะครับ ระบบที่บ้านของผมคือระบบ off grid นะครับเดิมแบตเตอรี่2โมดูลเนี่ยวางอยู่บนโต๊ะแบบนี้นะครับไม่มีตู้อะไรวางนะครับแต่ว่าก็ใช้งานมาสักพักหนึ่งนะฮะแนะนำใครที่กำลังจะติดตั้งระบบแบตเตอรี่นะครับควรใส่ไว้ในตู้นะครับผมใส่มา ใช้มาเนี่ยเป็นปีแล้วนะครับทีนี้ได้ทำการเพิ่มตัวแบตเตอรี่มาอีก1โมดูลนะครับเพิ่มกำลังการเก็บไฟนะครับแต่ก็ต้องนะครับเอาแบตเตอรี่ใส่ในตู้นะครับวันนี้ผมเลือกใช้ตู้ rack ครับนะครับแล้วก็ต้องเคลียร์นะครับตู้จุดนี้ออกก่อนนะครับเดิมใส่ในชั้นทีวีแบบนี้นะฮะก็เลยเอาออกนะครับแล้วก็ทำการทำโต๊ะนะครับ ชั้นวางก่อนเดิมตู้ rack เนี่ยมันสามารถวางกับพื้นอย่างนี้ได้เลยแหละแต่ว่าผมต้องการวางกับโต๊ะอีกทีนะครับก็ทำการเชื่อม นะครับโครง เหล็กโต๊ะนะครับสูงประมาณ30เซนโดยประมาณนะครับอันนี้ก็ทำการเชื่อมมาวันก่อนนะครับไม่ได้ลงสีดำนะครับปกติผมจะชอบลงสีดำแต่นี้ก็คือเอาสีนะครับ พ่นกันสนิมไปแล้วนะครับก็ได้ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับใช้ 3,000 วัตต์ 24 โวลต์หม้อแปลงสรอยนะครับได้โอกาสถอดออกแล้วก็เอาไป จัดการเรื่องฝุ่นนะครับเป่าออกมานะครับมันจะมี จิ้งจกเข้าไปอยู่นะครับถึงว่ามันมีตะแกรงกันยังไงจิ้งจกตอนมันเล็กๆมันก็เข้าได้ครับนะครับจะเป็นไปได้ น้อยมากที่มันจะเข้าไม่ได้นะครับแต่เราก็ต้องดูแลนะครับจะดีมากเลยถ้าโรงงานเขาทำมาให้ กันตัวจิ้งจกได้เนี่ยเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยจิ้งจกเยอะมากครับนะครับเพราะฉะนั้น ก็ได้โอกาสถอดออกนะครับก็ถอดไม่ยากครับเนี่ยคือหม้อแปลงครับแบบหม้อแปลงเทอรอยนะครับที่เขาเรียกหม้อแปลงเทอรอยเป็นขดลวดหม้อแปลงแบบนี้ เป่าแค่ฝุ่นออกนะครับกำจัดขี้จิ้งจกต่างๆออกแล้วก็ปิดเข้าไปใหม่ครับนะฮะตัวนี้เป็นของ Solar Shop ฮะ ผมเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มาประมาณปีกว่าแล้วนะครับก็ใช้มาเนี่ยยังไม่มีปัญหาเลยมันเป็นอินเวอร์เตอร์แบบไม่มี charger ในตัวนะครับระบบบ้านผมต้องการที่จะแยก charger นะครับ charger จะเป็นตัวสีเขียวตัว MPPT เลยสำคัญมากนะฮะ จากนั้นก็วางตัวอินเวอร์เตอร์บนตู้แบตเตอรี่เลยนะครับตู้แบตเตอรี่เนี่ยเขาไม่ได้ให้มาประกอบแบบนี้นะเราต้องมาประกอบเองแต่ก็ไม่ยากนะครับทำการฝังพุกพลาสติกใหม่นะครับใช้โรตารี่นะฮะไร้สายที่บ้านเนี่ยเครื่องมือช่างส่วนมากของผมเนี่ยต้องการใช้แบบไร้สายทั้งนั้นนะครับสะดวกนะครับเวลาชาร์จไฟเนี่ยก็ประหยัดไฟด้วยแล้วบ้านเป็นระบบโซล่าเซลล์ต้องบริหารเอานะฮะ อันนี้ก็คือสว่านก็จะเป็นพวกไร้สายหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นกล่องแบตเตอรี่ตัวเดิมกล่องเบรกเกอร์แบตเตอรี่ตัวเดิมนะฮะเพียงแต่ย้ายจุดขึ้นมาให้สูง กว่าเดิมเท่านั้นเองนะครับจากนั้นก็เอาน้องเข้าไปอยู่ข้างในนะฮะอันนี้ก็คือ มัน save แบตเตอรี่เรานะครับ ยิ่งเป็นระบบใหญ่ๆ งานติดตั้งให้ลูกค้าผมเนี่ยใส่ตู้ใส่ชั้นแบบนี้ให้ทั้งหมดนะฮะ ปัจจุบันนี้ถ้าเป็นแบบ 3 กิโลวัตต์ 5 กิโลวัตต์นะครับ จากนั้นย้ำ นะหางปลาใหม่นะครับ เนื่องจากสายแบตนะอันเดิมยาวไปนิดนึง หางปลาที่ใช้ขนาดเบอร์ 25 square mil นะ สายที่ผมใช้อันนี้เบอร์ 16 เดิมก็ใช้เบอร์ 16 เพราะว่าผมจุดเนี้ยผมใช้ไฟมาเยอะใช้ 4 แผงนะ 400 วัตต์ 4 แผงผ่าน charger MPPT นะฮะ เข้ามาที่ตัว แบตเตอรี่ 2 ลูกนะครับ เป็นลิเธียม NMC นะครับ ขนาด 117 แอมป์ 24 โวลต์ต่อโมดูลนะครับ 2 ลูกก็ 300 200 กว่าแอมป์นะครับ 230 แอมป์โดยประมาณนะครับ เพิ่มกำลังการเก็บไฟนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ผมใช้ตอนนี้ตู้เย็น 1 เครื่อง นะครับ พัดลมหลอดไฟเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวกาต้มน้ำร้อน แล้วก็ตัวไดร์เป่าผมได้บริหารเอานะครับ อันนี้เพิ่มกำลังการเก็บไฟมาก็ใช้ไฟได้ดีขึ้น แบตเตอรี่การขนานนะครับ ตัวนี้ลิเธียมตัวนี้มีเฉพาะ Active Balance เท่านั้นนะครับ เราทำการคุมชาร์จให้ได้นะครับ คุมชาร์จให้ได้เพราะฉะนั้น charger สำคัญมากนะครับ ตัวที่คุมชาร์จได้และปรับกระแสชาร์จได้ด้วยนะครับ ชาร์จอยู่ที่ประมาณ 30% นะครับของความจุแบตเตอรี่เท่านั้นชาร์จเบาๆ ให้แบบ 4-5 ชั่วโมงเต็มก็พอไม่ต้องเร่งชาร์จ อันนี้ก็คือเทคนิคการใช้ลิเธียม NMC นะครับ โมดูลก่อนนะครับใช้มา 1 ปีกว่าแล้วนะครับก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ ก่อนหน้านี้ผมใช้อีกตัวหนึ่งของ CATL นะครับใครที่ติดตามดูก็น่าจะเห็นนะทำการขนานนะครับสายขนานเบอร์ 25 นะเข้าหางปลาให้ดีนะครับแล้วก็บวกเข้าบวกลบเข้าลบ แล้วก็ดึงออกไปใช้บวกลบนะฮะอันนี้คือขนานก็เป็น 24 โวลต์ปกติ แต่โวลต์ลอยมากกว่านั้นนะครับ25 โวลต์กว่านะครับนะก่อนที่จะ run นะครับเช็คก่อนนะบวกตรงบวกลบตรงลบถูกต้องไหมก่อนที่จะ on breaker ขึ้นนะครับตอนที่เราขนานเราปิดเบรกเกอร์ให้หมดนะฮะน้องก็จะอยู่ใน แบบนี้นะครับ ส่วนตู้เย็นระหว่างที่ดับไฟทั้งหมดเนี่ยผมใช้สำรองด้วย power box ตัวนี้นะครับpower box เห็นไหมชั่วโมงได้ตั้ง 5 ชั่วโมงเนี่ยนะครับสำรองตู้เย็นได้มากกว่า 2 ชั่วโมง ก็เอาตัวนี้มาเสียบก่อน ตัวนี้ใช้ไฟได้ถึง 1,200 W นะ peak นะ เรียบร้อยครับผม สวยงามขึ้นมานะครับ งานติดตั้งก็จะเป็น แบบนี้ลงตู้เหล็ก ลงตู้ rack ให้แบบนี้ แล้วก็มีชั้นวางนะครับ อันนี้ MPPT สำคัญมากเลยนะฮะอันนี้แบตเต็มแล้วแหละนะครับ ผลิตมาที่ 119 วัตต์นะครับ 4 แอมป์โดยประมาณ ผม float ชาร์จไว้ที่ 29 โวลต์นะครับ โอ้28 โวลต์นะครับ 28 โวลต์เท่านั้นนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ใครที่สนใจงานติดตั้งนะโซลาร์เซลล์ off grid ชุดบ้านสวนตู้เย็นพัดลมหลอดไฟจนถึงระบบที่ใช้แอร์นะครับ ก็รายละเอียดติดต่ออยู่ใต้คลิปมีนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้เนาะ น้องก็จะอยู่ในตู้แบบนี้ นะครับ ในตู้แบบนี้ก็ ห่างไกลนะครับ มือที่จะต้องไปโดนสัมผัสนะครับ แนะนำเลยให้ติดตั้งใส่ตู้แบบนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม